หนัก เขาถึงบอกว่า พกหินดีกว่าพกนุ่น หินมันมีความหนัก แต่ ไม่ทราบว่าเรียกชื่ออะไร แต่ อย่างนี้ เป็นสะเก็ดดาว ก็คือ อุกกาบาตตกลงมาเนี่ยมันจะไม่มีความหนัก อันนี้ ผสมหลายส่วน มาได้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ หรือเมฆพัด ต่างกันอย่างไร ไว้มีโอกาสแล้วจะ พูดอีกทีหนึ่ง แต่ สิ่งนี้ ก็ไม่ทราบว่า เป็นอะไรเหมือนกัน มีเหมือนไข่ๆติดอยู่ เอาไว้คอยถามผู้รู้ต่อไป